สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน Channel คุณอยากรู้หรือเปล่าครับเรื่องของเวทีว่าทำไมถึงเล็ก ไม่ได้กว้างใหญ่เหมือนกับที่ใครหลายๆคน คาดไว้นะฮะ จริงๆเล็กใหญ่ไม่สำคัญนะครับ มันคือคำยืนยันจากผู้จัด ที่มีหลายคนเนี่ยไปฟังเขามาแล้วก็มาโจมตีว่าเวทีเนี่ยเล็ก ไม่สนุกเลย ฟังจากผู้จัดเขาออกมายืนยันและพื้นที่น้อยเพราะเขาอยากใกล้ชิดศิลปินที่เขาชอบ นะครับทุกสิ่งทุกอย่างคือถูกออกแบบมาหมดแล้วก็ตามใจผู้จัดอะเนาะ เราอย่าไปอะไรมากมายครับเล็กใหญ่ไม่สำคัญสำคัญที่ศิลปินเนี่ยเป็นศิลปินที่มีคุณภาพแล้วก็มีประสบการณ์มากมาย ฉะนั้นเนี่ยก็ลองเปิดใจกันบ้างนะครับรู้จักยินดีกับคนอื่นบ้างอย่าใช้แต่อคติส่วนตัวจำไว้เลยนะโจมตีเขาทุกเรื่องถ้าทำได้ชีวิตก็จะมีแต่ความสุขนะครับจิตใจจะได้ไม่เป็นทุกข์เมื่อเห็นเขาสำเร็จ คืออย่าไปอิจฉาเขาอะเอาง่ายๆนะครับ เอ่อเรื่องราวก็ไม่มีอะไรมากมายนะฮะเพียงอยากจะบอกให้ทุกท่านรู้ทุกท่านทราบนะครับว่า อะไรบางอย่างเนี่ยเราอย่าไปคาดหวังเยอะนะครับแค่เรารู้สึกจริงใจกับศิลปินนะ เราก็จะมีความสุขกับชีวิตคือเราอย่าเอาศิลปินไปเปรียบเทียบกับใครนะใครจะจัดงานใหญ่ขนาดไหนจะจัดอลังการงานสร้างหรือจะจัดเวทีเล็กๆมันขึ้นอยู่กับผู้ที่ดิวมา ดังนั้นเนี่ย เราก็ชมอย่างมีสตินะครับเราก็ ให้ กำลังใจศิลปินแล้วกันเนาะเพราะว่าโดนข่าวแย่ๆมาตลอดเลยนะเราก็อยากเห็นศิลปินเนี่ยเขามีความสุขบ้างทุกวันนี้เขาก็มีความสุขเพราะเขาไม่ได้ไปแบกความทุกข์ใครถูกไหมครับอ่า เวทีกับมาลัยเนี่ยเอาจริงๆนะเห็นดราม่ามาวันสองวันเนี่ยแหละ คือมันเป็นแค่คำวิจารณ์หรือเปล่านะการจัดคอนเสิร์ตไทยในต่างประเทศเนี่ยคือความพยายามมหาศาลของผู้จัดนะครับที่จะต้องสู้กับข้อจำกัดสารพัดเลยนะฮะทั้งเรื่องสถานที่เอ่ยใดๆก็มีเรื่องงบใช่ไหมฮะเรื่องงบเข้ามาเกี่ยวข้องระบบต่างๆนะครับ เอ่อเวลานะ แล้วก็การวางแผนทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยจุดประสงค์ไม่ใช่เพื่อความหรูหรา นะ ทุกอย่าง การจัดเวที Backdrop ทุกอย่างเนี่ย มันเป็นอะไรที่เข้ากับธีมของมันนะครับธีมงานเป็นอย่างไร ไม่สำคัญนะครับ ไม่สำคัญแล้วนะ ในเมื่อ มีการพูดคุยกับศิลปินนะว่าจะเอาประมาณนี้ประมาณนี้ศิลปินโอเคผู้จัดโอเค เล็กใหญ่ไม่สำคัญแล้ว สำคัญที่ว่า คนที่มีใจรักในศิลปินนะครับที่รักแพรวพราวแสงทองรักน้องซันเนี่ยเขาเข้ามาดูด้วยใจอันนี้ดีที่สุดแต่เพื่อให้คนไทยไกลบ้านได้หัวเราะไงบางคนอยู่ต่างประเทศนะก็ไม่มีเวลามา ดูนะครับ แต่พอรู้ว่า แพรวซันจะมาที่ออสเตรเลีย มันเหมือนกับว่าเฮ้ยเปิดโอกาสเขาเพราะว่าแถวนั้นเนี่ย นักร้องไทยที่มาเล่นเนี่ยยากมากๆนะครับ ซึ่งคิวตารางงานศิลปินในไทยก็เยอะอยู่แล้วพอมาเล่นที่ออสเตรเลียเนี่ยถือว่า เอาวะโอกาสครั้งเดียวนะ เราก็จะเห็นบรรดามาดามนะครับ <laughs> บรรดาแฟนคลับสาวสวยๆนะฮะ มีเงินเต็มไปหมดเลย นะครับศิลปินเนี่ยไม่ได้เลือกเวที เขาแค่ทำหน้าที่ของเขาอย่างดีที่สุดนะครับจำไว้เลยนะไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนของโลกเพราะเขาคืออะไรฮะ นักร้องครับ ที่มีหน้าที่ร้องไม่ใช่นักเลือกเวทีถูกไหมถูกไหมอ่าคือมีหน้าที่ร้องอย่างเดียว ไม่มีสิทธิ์เลือกนะไม่มีสิทธิ์วีนนะครับเพราะว่า เราคุยกับผู้จัดแล้ว เขาต้องการธีมไหนเขาต้องการเวแบบไหนเขาต้องการ พวงมาลัยเป็นแบบนี้นะอะไรให้มันดูแบบความเป็นไทยนะครับอย่าไปติเขามากอย่าไป จำกัดเขามากนะครับ สิ่งสำคัญคือเขาไปเพื่อคนดู ถูกไหมครับศิลปินเนี่ยเขาไปเพื่อคนดูไม่ใช่เพื่อถ่ายภาพกลับมาให้ใครตัดสินจากมุมกล้อง บางทีไอ้มุมกล้องบางสื่อก็โอ้ยชอนชัยไม่รู้มีสปายหรือเปล่านะ ทุกที่แหละครับมีทั้งคนดีและไม่ดีแม้กระทั่งออสเตรเลียก็ยังมีคนดีและคนไม่ดีอยู่เช่นกันฉะนั้นอย่าไปคาดหวังเยอะกับใจคนน่ะ แค่เรารู้สึกว่าเออเรารักศิลปินของเราเนาะเราจริงใจกับศิลปินของเรา เรามีความสุขทุกครั้งที่ได้ดูศิลปินของเราอยู่บนสแตนบนเวทีนะครับเนี่ยแหละเราก็จะมีแต่ความสุขเพราะเราได้รับพลังบวกนะเสพข่าวบวกบวกได้รับพลังบวกมันคือกฎแรงดึงดูดไงมันก็จะทำให้เราเนี่ยไม่เครียด นะส่วนไอ้พวกที่พพลังลบนะฮะไอ้พวกพลังลบเออนะก็ปล่อยพลังลบกันไปว่ากันไปไม่จบไม่สิ้นจิตใจเขาก็มัวหมองนะครับมีแต่เรื่องอะไรที่ไม่ดีอยู่ในสมองทำให้ บุคคลเหล่านี้เจ็บไข้ได้ป่วยล้มป่วยเพราะเกิดจากข้างในมันไม่ดีมันไม่มีความสุขนะครับ แต่ที่น่าผิดหวังคือเมื่อมีเหล่าครีเอเตอร์มีศิลปินหลักในใจอยู่แล้วกลับเอาเวทีมาโจมตีทั้งที่ประเด็นจริงๆคืออคติครับ ที่มีต่อศิลปินคนนั้นอยู่ก่อนแล้วเอาจริงไหมล่ะพูดตรงๆคุณไม่ได้ ไม่พอใจเวทีหรอก แค่คุณไม่ชอบศิลปินคนนี้แล้วเอาเวทีมาเป็นข้ออ้างเพื่อโจมตี ลองเป็นอ่า ใครอ่ะผยบอ่ะผู้ใหญ่บ้านน่ะ ขึ้นไปร้องเวทีเล็กๆขนาดนี้คุณก็มองเขาเป็นความบันเทิงมองเขาว่าโอ้ม่วนจังเลยเล่นเวทีเล็กก็ได้ ผู้ใหญ่บ้านทำอะไรก็ดีไปหมดอันนี้หมายถึงว่าฝั่งทางนู้นเนาะความเป็นจริงมันก็จะมีสองฝั่งถูกไหมครับฝั่งแพรวๆกับฝั่งพ่อบิ๊กนะแต่สุดท้ายท้ายสุดเนี่ย ไม่ว่าแพรวๆจะขยับตัวทำอะไรก็ตามแต่น้องซันก็โดนหางเลขไปด้วยก็จะมีแต่คนคอย โจมตีอ่ะ นะ คนไม่รู้จะโจมตีอะไรนักหนานะครับ แล้วคุณลืมคิดไปว่าคำพูดของคุณมันสะเทือนไปถึงโอกาสของศิลปินที่คุณรักด้วยนะเพราะในเมื่อคุณแสดงออกว่าเวทีแบบนี้ไม่คู่ควร และผู้จัดจะจ้างศิลปินของคุณไปไหมถามหน่อย จะกล้าเสี่ยงไหมกับคำวิจารณ์ในครั้งต่อไปเนี่ยจะกล้าเสี่ยงหรือเปล่าเอาดีๆนะ เนี่ยมันนะ เขาเรียกว่าระบบลวน <laughs> คุณไม่ได้แค่กดศิลปินที่คุณไม่ชอบนะครับแต่คุณกำลังสร้างภาพลักษณ์ว่าศิลปินนะที่คุณรักเนี่ย เรื่องมากเลือกงาน เลือกงานแล้วก็เรื่องมากอยู่แบบนี้ ผู้จัดจะมองดีได้ยังไงอะถามหน่อย ถ้าคุณวิจารณ์จงวิจารณ์เสียงร้องการแสดงหรือพฤติกรรมของศิลปินไม่ใช่ไปวิจารณ์เรื่องของเวทีฉากองค์ประกอบต่างๆนะครับมันไม่แฟร์ต่อผู้จัดเพราะผู้จัดเขาคุยกับศิลปินเรียบร้อยแล้วฉะนั้นโปรดจงเข้าใจเขาพวกเราโตกันแล้วนะฮะมีวุฒิภาวะ มีปัญญากันทุกคนเนาะทุกคนก็สามารถที่จะ เสพข่าวอย่างมีสติได้แล้วก็รู้ว่าเขาเป็นอย่างไรนะครับเพราะสุดท้ายเนี่ยมันสะท้อนไม่ใช่แค่ใจคุณแต่มันบอกด้วยว่าคุณเห็นค่าคนไทยด้วยกันขนาดไหน จริงไหม คุณเห็นค่าเขาหรือเปล่าไม่ใช่ว่าแพรวๆทำอะไรผิดพลาดนิดนึงก็โจมตีเลยคือประเทศไทยอินกับเรื่องชู้ นะชู้สาวอะไรเงี้ยประเทศไทยอินมากนะแต่ อินแค่พอชั่วคราวนะครับเพราะว่า สุดท้ายท้ายสุดเมื่อผ่านไปปีสองปีทุกคนย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเพราะไม่ว่าจะเป็นศิลปินหรือผู้รับชมเนี่ย ทุกคนก็อยากจะ move on เมื่อทำอะไรผิดพลาดก็ให้ตระหนักคิดไว้เลยนะฮะว่ามนุษย์มีทั้งผิด มีทั้งถูกนะ ก็คือมนุษย์ไงผิดพลาดได้แต่ก็แก้ไขได้ในปัจจุบัน เมื่อปัจจุบันเขามีความสุขกับน้องซันเขามีความสุขกับทุกสถานที่ที่เขาไปเนี่ยเราก็ต้อง เข้าใจเขานะไม่ใช่ว่ากูจะตามสาบแม่งทุกปีเลย นะครับ เอามาฝากไว้คิดเนาะเห็นค่าคนไทยด้วยกันนะคนไทยด้วยกันก็จงรักกันไว้เถอะนะเราไม่อยากจะไปเป็นสื่อที่โจมตีแล้วก็มาเข้าข้างฝั่งนู้นฝั่งนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นน้องบิ๊กไม่ว่าจะเป็นแพรวพราวซันเนี่ยศิลปินทั้งสามคนเนี่ยนะครับที่เป็นประเด็นที่แบบโยกันไปโยกันมาแฟนคลับฝั่งนู้นฝั่งนี้ไม่ถูกกันจริงๆแล้วศิลปินเนี่ยเขาไม่อยากให้ทะเลาะกันหมายถึงว่าแฟนคลับเนาะแต่แฟนคลับเนี่ยไฟท์กันเองครับโอเคนะวันนี้ขอแค่นี้ก่อนถ้าใครเห็นด้วยพิมพ์สี่มานะครับสวัสดีครับ